สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Paradise แหล่งรวมข้อมูลเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับมอเตอร์ไซค์ custom cruiser ตัวใหญ่ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ 2025 Kawasaki Vulcan 2000 ที่เพิ่งเปิดตัวและกำลังสร้างกระแสแรงอย่างมากในวงการบิ๊กไบค์ทั่วโลก เมื่อพูดถึงชื่อ Kawasaki Vulcan 2000 หลายคนคงนึกถึงความดุดันเครื่องยนต์ขนาดใหญ่และสไตล์ cruiser ที่ไม่เหมือนใคร ปี 2025 นี้คาวาซากิได้ปรับโฉมใหม่ให้มีทั้งความทันสมัยและยังคงความคลาสสิกในแบบฉบับ cruiser ไว้ได้อย่างลงตัว ตัวรถมาพร้อมกับดีไซน์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ ไฟหน้าทรงกลมขนาดใหญ่ให้บรรยากาศย้อนยุคผสมกับเทคโนโลยีไฟเลดที่ทันสมัยโครงสร้างเฟรมที่แข็งแรงเน้นการขับขี่ที่มั่นคงและสบายเหมาะสำหรับการเดินทางไกล หัวใจสำคัญของ Vulcan 2000 คือเครื่องยนต์ V-Twin ขนาดมหึมาถึง 2,053 ซีซีที่ให้แรงบิดอันมหาศาลเหมาะสำหรับสายทัวริงที่ชอบความแรงและการเร่งที่หนักแน่น เสียงเครื่องยนต์ยังคงมีเอกลักษณ์แบบ cruiser ที่หนักแน่นและก้องสะท้านทำให้ผู้ขับรู้สึกถึงพลังทุกครั้งที่บิดคันเร่ง ระบบเกียร์แบบ 5 สปีดที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์มีความนุ่มนวลมากขึ้น และตอบสนองได้ดีในทุกย่านความเร็ว ในด้านเทคโนโลยีคาวาซากิได้ใส่ฟีเจอร์สมัยใหม่เข้ามาอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบ ABS ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรก หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลผสมอนาล็อกที่อ่านค่าง่าย ให้ทั้งความคลาสสิกและความทันสมัยในเวลาเดียวกัน อีกทั้งยังมาพร้อมพอร์ตชาร์จ USB สำหรับคนที่เดินทางไกล และระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนที่ช่วยให้ผู้ขับตรวจสอบข้อมูลรถและการเดินทางได้ง่ายขึ้น การออกแบบเบาะนั่งและท่านั่งก็เป็นอีกจุดเด่นของ Vulcan 2000 รุ่นปี 2025 เบาะนั่งขนาดใหญ่ทำจากวัสดุคุณภาพสูง รองรับทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนสบายๆแม้จะเดินทางหลายร้อยกิโลเมตร ก็ไม่รู้สึกเมื่อยล้า แฮนด์บาร์ที่กว้างและวางตำแหน่งเหมาะสมทำให้ผู้ขี่ควบคุมรถได้ง่ายไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกทริปทางไกล ระบบกันสะเทือนก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ โช้คหน้าแบบ telescopic ที่มีการตอบสนองดีขึ้น และโช้คหลังปรับระดับได้ช่วยให้การขับขี่มีความนุ่มนวลแม้ในเส้นทางที่ขรุขระ ขณะที่ล้อแม็กขนาดใหญ่เสริมด้วยยางที่ออกแบบมาเพื่อ cruiser โดยเฉพาะทำให้การยึดเกาะถนนมั่นใจมากขึ้น ด้านการออกแบบภายนอก Kawasaki Vulcan 2000 ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของ cruiser ไซส์ใหญ่ ฝาถังน้ำมันขนาดมหึมาไหลลื่นไปกับเส้นสายที่บึกบึนชุดท่อไอเสียคู่ที่ส่องประกายเงางาม ให้ภาพลักษณ์ที่ดุดันและน่าเกรงขาม สีสันมีให้เลือกหลายเฉดเช่นดำด้านสุดคลาสสิกเงินเมทัลลิกและแดงเข้มที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตผสมความหรูหรา ในเรื่องราคา 2025 Kawasaki Vulcan 2000 เปิดตัวในตลาดต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ 20,000 ดอลลาร์ ซึ่งเมื่อนำเข้ามาในประเทศไทยราคาคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ราวๆ 750,000 บาทถึง 800,000 บาทขึ้นอยู่กับค่าภาษีนำเข้าและออปชั่นเสริมที่ลูกค้าเลือก ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับบิ๊กไบค์ cruiser ขนาดใหญ่ที่มาพร้อมสมรรถนะและดีไซน์ระดับพรีเมียม สรุปแล้ว Kawasaki Vulcan 2000 รุ่นปี 2025 เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ตอบโจทย์คนที่ชื่นชอบครุยเซอร์สไตล์อเมริกันแต่ต้องการความทนทานและเทคโนโลยีแบบญี่ปุ่น เครื่องยนต์ที่ทรงพลังดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ระบบอำนวยความสะดวกครบครัน และความสบายในการเดินทางถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองสำหรับสายบิ๊กไบค์ในปีนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ Vulcan 2000 หรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบิ๊กไบค์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Paradise ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ